สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya มาจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ สิบห้าถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของ horasat ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าจะมี ดวงดาวที่มีการยกย้ายราศีที่มีผลต่อชาวตุลลัคนาตุลเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับมีดาวพุธดาวอังคารดาวศุกร์แล้วก็ดาวพุธเนี่ยจะโคจรเสริฐคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะครับเดี๋ยวเรามาดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลย อิทธิพลของชาวตุลลัคนาตุลมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้นะครับมีดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์เลขหก ได้โคจรไปอยู่ในภพเรือน กรกฎนะครับก็คือภพเรือนกัมมะเป็นตำแหน่งราชาโชคร่วมกลุ่มกับดาวอังคารด้วยนะครับก็อาจจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีมากๆเลยเพราะดาวประจำตัวได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคแล้วนะครับและยังอยู่ใน ตำแหน่งที่เป็นดาวคู่มิตรกันกับดาวอังคารซะด้วยก็เลยทำให้เหมือนกับว่าชาวตุลลัคนาตุลอาจจะมีมิตรเสน่หานะครับหรือมีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนแล้วก็มีคนคอยแบบเหมือนช่วยเหลือดูแลกับตัวเรานะครับให้ความอำนวยความสะดวกกับตัวเราหรือมีอะไรก็มีเพื่อนมีที่ปรึกษาอะไรแบบนี้ช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อกูลกันและกันที่ดีอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับเหมือนตกทุกข์ได้ยากมีปัญหาอะไรก็มีคนมาช่วยเหลืออะไรแบบนี้แล้วก็มีเสน่ห์เมตตาตรงที่เหมือนกับว่าคิดอะไรทำอะไรก็มักจะมีคนแบบสนับสนุนให้การยอมรับกับเรามากขึ้นอะไรประมาณนี้มันก็จะเป็นเหมือนกับว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาหรือทำอะไรแล้วก็จะมีโอกาสที่จะมีคนให้โอกาสดีๆกับเราอะไรแบบนี้มันก็จะถือว่าเป็นแนวโน้มเป็นทิศทางที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับร่วมกลุ่มกับดาวอังคารอังคารเนี่ยมาจากภพเรือนเอ่อ การเงินกับภพเรือนปัตตนิด้วยใช่ไหมครับก็อาจจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นทั้งข้อดีและก็ อาจจะพ่วงเสียมันเล็กๆแต่เดี๋ยวเราค่อยไปถึงเรื่องของคู่ครองคนรักแล้วกันนะครับตอนนี้ก็ถือว่าโอเคเรามีเสน่ห์เมตตาแล้วแหละมีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนแล้วแหละประสบความสำเร็จได้เพราะมีเพื่อนมีหุ้นส่วนมีอะไรที่แบบเกื้อกูลกันและกันได้ดีมากนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ค่อนข้างดีเลยแหละ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องการเงินกันบ้าง อิทธิพลการเงินของชาวตุลลัคนาตุลนะครับ ก็คือราศีพิจิกครองด้วยดาวอังคารเลขสามได้โคจรเป็นนิจนะครับ ร่วมกลุ่มกับดาวประจำตัวอยู่ในภพเรือนกัมมะ อย่างที่บอกไปว่าการเงินก็ได้รับการสนับสนุนถึงดาวการเงินจะเป็นตำแหน่งนิจก็จริง แต่คุณจะได้รับการสนับสนุนเพราะมีดาวหุ้นส่วนนะครับ ดาว มิตร เสน่หาช่วยเหลืออยู่ แปลว่าเรานะครับ เอ่อ เวลาหาเงินหาทองก็มักจะมีอะไรที่เหมือนกับมีเสน่ห์เมตตา พูดจาเจรจาอะไรอย่างเงี้ย หรือติดต่ออะไรแบบเนี้ย มักจะได้โอกาสดีๆ หรือในเรื่องของการเงินก็จะประสบความสำเร็จดี อ่า ดวงดาวที่เป็นมิตรกันเนี่ย มันแปลว่าเราจะได้รับแบบการส่งเสริมที่ดี เช่นเราจะได้ลูกค้ามาอุดหนุนเรามากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณทำในเรื่องของธุรกิจหรือการค้าการลงทุน คุณจะได้ เอ่อ ลักษณะของการมีพันธมิตร มีหุ้นส่วนมาแบบ เอ่อ มาค้าขายมาลงทุนมาดิวกับเรามากขึ้น อะไรแบบนี้เป็นต้น หรือคุณทำงานนะครับ ในลักษณะที่ว่า เอ่อไปขายของใช่ไหมครับ ก็ได้ลูกค้าเยอะขึ้น ไปติดต่อไปสื่อสารต่างๆ ใครเป็นแบบตัวแทนในหน้าต่างๆ ก็จะปิดจ็อบดิวงานได้ดีขึ้นกับลูกค้าอะไรแบบนี้ มันก็จะได้แบบเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้ค่อนข้างดี เพราะเหมือนเราพูดอะไรไป มันก็ดูเหมือนมีเสน่ห์ดึงดูด ทำให้เราแบบเหมือน เอ่อ ได้รับการสนับสนุนที่ดีอะไรแบบนี้ครับ เอ่อ เหมือนเขาแบบ เอออตามเรามากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ เหมือนแบบ เออ มันเป็นช่วงจังหวะที่พูดอะไรคิดอะไรทำอะไรมักจะมีคนแบบ คล้อยตามกับเราได้ง่ายขึ้นแนวแนวนี้นะครับ เอ่อ ดังนั้นเนี่ยชาวตุลก็จะมีเสน่ห์ตรงนี้แหละ ที่ทำให้เหมือนกับว่าตัวเองมีเสน่ห์ปุ๊บเนี่ยทำให้คนอื่นอ่อนลงเลยนะครับ ให้กับตัวเราแล้วทำให้เราอะมีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาและได้รับผลลัพธ์ในสิ่งต่างๆที่ได้จากบุคคลรอบข้างแบบนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าการเงินเนี่ยค่อนข้างดีแล้วใช่ไหมครับ ถึงแม้จะอ่อนกำลังลงเป็นนิด เพราะว่าอาจจะมีรายจ่ายเข้ามาบ้าง ให้เราต้องบริหารหรือต้องหมุนเงินไปสักพักหนึ่ง แต่มันก็จะมีโชคมีลาภตรงที่เราก็จะได้กลับคืนมานะครับ เป็นโชคเป็นลาภเช่นกันเนาะ เดี๋ยวดาว เอ่อ อังคารกับดาวศุกร์เนี่ยกำลังจะเลื่อนไปที่ภพเรือนราพะนะครับ เนี่ยอังคารกับศุกร์ในช่วง สามสิบ มิถุนายน แต่ขอ ยกยอดเป็นคลิปหน้านะครับ คลิปนี้บอกไว้ก่อนว่ามีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ค่อนข้างดีประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้าง มีดาวอังคารกับดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในภพเรือนกัมมะ เพราะดาว ราศีกรกฎเนี่ยเป็นภพเรือนกัมมะของชาวตุลใช่ไหมครับ ชาวตุลเนี่ยมีภพเรือนกัมมะใช่ไหม โอเค มีเสน่ห์มีเมตตาที่ดี อย่างที่บอกว่าได้รับการสนับสนุนส่งเสริมเหมือนกับว่าใครทำงานประจำก็จะแบบมีพันธมิตรมีเพื่อนมีอะไรมาคอยช่วยเหลือเราดีนะครับ พูดอะไรเขาก็แบบเอออตามเรามากขึ้นอะไรแบบเนี้ย หรือเราพูดอะไรเขาก็ดูเหมือนกับว่าจะสนใจให้การยอมรับกับเรามากขึ้นอะไรประมาณเนี้ย เหมือน ดูไปก็เหมือนเป็นจุด สนใจของบุคคลอื่นๆอะไรประมาณนี้แต่ก็คงต้องระมัดระวังอยู่บ้างนะครับโดยเฉพาะกับคนที่มีอายุน้อยกว่าเราอาจจะแบบดูมีคุณค่าดูดีมีเสน่ห์ดึงดูดทำให้แบบคนในที่ทำงานก็แบบรักก็ชอบเราก็ อ่าโอโอเคไปกับเราเยอะแยะมากมายแต่จะมีคนอายุน้อยกว่าหรือบริวารทำปัญหาความทุกข์ใจให้เราบ้างอันนี้เราต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับมันมีเรื่องที่ดีแต่มันก็จะมีเรื่องข้อเสียให้เราต้องระมัดระวังบ้าง เราดีอ่ะมันก็จะมีคนอิจฉาถูกไหมเพราะเราทำงานกับคนส่วนมากเราก็ต้องระมัดระวังตรงนั้นบ้างโดยเฉพาะคนอายุน้อยกว่าหรือคนที่เป็นลูกน้องนะครับอะไรแบบนี้เขาก็อาจจะเหมือนกับว่า พูดให้เราบ้างเหน็บแนมเราบ้างอะไรประมาณนี้ซุกซิบนินทากับเราบ้างอันนี้เราก็ต้องระมัดระวังและ ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่คุณต้องระมัดระวังในเรื่องการงานนะครับการงานอาจจะมีปากเสียงมีการทะเลาะกันหรือมีความกดดันกันได้อันนี้ต้องระมัดระวังและมีโอกาสที่จะมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเกี่ยวพันหรือเกี่ยวข้องกับคนในที่ทำงานได้นะครับบางทีเราอาจจะปิ๊งรักกับคนในที่ทำงานหรือคนในที่ทำงานอาจจะปิ๊งรักกับตัวคุณก็อาจจะเป็นไปได้นะครับอาจจะมีการติดต่อหรืออาจจะเป็นลูกค้าก็ได้นะครับที่มาติดต่อกับเราก็เหมือนเขาแบบมี something wrong บางอย่างกับเรามีความรู้สึกเหมือนแบบ เอ๊ะเหมือนจะชอบเราหรือเปล่าหรือเราอาจจะชอบเขาหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยมันอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่เกี่ยวพันกับในเรื่องของที่ทำงานได้นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะเพราะว่าเอ่อมันเป็นความละเอียดอ่อนแล้วก็เซนซิทีฟนิดนึงนะครับถ้าเกิดใครที่มีถ้าคุณโสดโอเคไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณไม่โสดอันนี้ระมัดระวังหรือเขาไม่โสดเนี่ยระมัดระวังจะมีปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้นได้นะครับเพราะความรักความสัมพันธ์มันดู มีปัญหาอยู่แหละนะครับแต่มันก็จะเป็นเสน่ห์ดึงดูดทำให้เรามีปัญหาตรงนั้นเข้ามาบางทีเราอาจจะไม่ได้เป็นคนเป็นฝ่ายเริ่มนะครับแต่มันจะมีผลกระทบเข้ามาหาเราถูกไหมคนมาชอบเรามาติดพันเราถ้าเราเล่นด้วยมันก็อาจจะมีปัญหาได้นะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับอย่างที่บอกนะว่าถ้าเราไม่โสดหรือเขาไม่โสดด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้เรากับเขามีปัญหากันทั้งคู่นะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าปัญหาอุปสรรคมันอาจจะเกิดในที่ทำงานเกี่ยวกับในคนในที่ทำงานได้ในช่วงประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ มิถุนายนนี้นะครับยังคงต้องระมัดระวังจริงๆมีหลายราศีมากเลยนะที่เกี่ยวพันกับคนในที่ทำงานในช่วงเนี้ยก็เป็นมิตรเสน่หาที่รุนแรงนิดนึงนะมักจะเกิดความแบบหึงหวงกัน ทะเลาะกันหรือมีปัญหาความไม่เข้าใจกันเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานลามมาเรื่องความรักด้วยอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าอาจจะเป็นความรักที่ มีแรง passion ต่อกันค่อนข้างสูงนะครับอันนี้ก็นะไปไปจัดการดูเอาเองนะครับเพราะดวงชะตามันบอกประมาณนี้ก็ให้เราพยายามเตรียมมือรับมือรองรับกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยแต่ว่าเรื่องอื่นๆที่ที่เป็นสิ่งที่ดีตรงที่ว่าอย่างที่บอกไปเนาะว่าเขาจะอ่อนลงให้กับเราหรือรักเราชอบเราอาจจะแบบเหมือนให้การสนับสนุนกับเราดีนะครับในสำหรับคนอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับความรักเนาะก็จะเป็นเสน่ห์เมตตาเป็นเรื่องปกติแต่ก็จะมีคนหมั่นไส้ได้อันนั้นก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่งเนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของอ่าอะไรกันต่อดีละทีนี้มีดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่เรือน สุภะใช่ไหมครับอาทิตย์มาจากภพเรือนลาภะด้วยโอเคคุณมีโอกาสที่จะได้ตำแหน่งได้ชื่อเสียงได้เกียรติยศได้กันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของเอ่อความสำเร็จดีมากๆเลยนะครับแต่บางคนเนี่ยอาจจะได้การสนับสนุนแบบลับๆด้วยนะครับมีการติดต่อมีการนอกรอบกันในเรื่องของอ่าความสำเร็จสิ่งต่างๆนะอาจจะมีโชคมีลาภที่ดีแต่มันก็อาจจะต้องดิวกันแบบลับๆมีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนแบบ backup อะไรประมาณนี้มีการติดต่อสื่อสารแดนไกลมานะครับแล้วเราก็ คุยกันบางคนอาจจะได้ดีในต่างถิ่นแดนไกลนะครับอาจจะไม่ค่อยได้ในถิ่นของตัวเองเพราะว่ามีดาววินาศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับก็อาจจะทำให้เราได้ตำแหน่งชื่อเสียงก็จริงแต่มักจะได้แบบ ต่างถิ่นแดนไกลหรืออาจจะได้เจ้านายเป็นต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติมาช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวเราก็ได้เช่นกันนะครับมันก็มีหลายกรณีเหมือนกันเนาะประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างว่าความรักของคุณเป็นยังไงกันบ้างนะครับความรักของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะครับก็คือดาว ราศีเมษของด้วยดาวอังคารเลขสามก็อย่างที่บอกอะว่าไปโคจรร่วมกลุ่มกับดาวศุกร์ที่อยู่ในเรือนกัมมะเนาะแปลว่าการคิดการกระทำความรักความสัมพันธ์เกี่ยวพันกับในเรื่องของการงานอย่างที่บอกไปข้างต้นแล้วแต่ถ้าไม่เกี่ยวกับกับในที่ทำงานแปลว่าเราอาจจะมีความรู้สึกที่แบบเข้าขากันได้ดีขึ้นนะครับมีแรงสนับสนุนการส่งเสริมกันและกันที่ดีแต่ดาวพฤหัสบดีกับราหูยังเล็งกับลัคนาอยู่ยังไงก็ยังมี ระยะห่างกันบ้างกับในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเขามาจากภพเรือนอลินะครับส่วนดาวราหูเนี่ยเขามาจากภพเรือนปุตตะไปอยู่ในเรือนเล็งกับลัคนาแปลว่าชาวตุลลัคนาตุลก็ยังคงต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีปัญหากับคู่ครองคนรักได้บ้างบางทีแล้วปัญหาความรักอาจจะค่อยๆคลี่คลายได้ถ้าเราไม่เรียกร้องเกินไปถ้าเรามีจังหวะมีโอกาสที่ดีค่อยๆเป็นค่อยๆไป ดวงชะตาเนี่ยเขาบอกแล้วว่าตัวเรามีโอกาสจะประสบความสำเร็จเรื่องความรักได้อยู่ เพียงแต่เราก็ต้องระมัดระวังแล้วก็พยายามมีระยะห่างนะครับ แล้วก็ค่อยๆปรับค่อยๆแก้ไขค่อยๆจูนกันไป บางทีอ่ะปัญหาอุปสรรคมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา มันอยู่ที่ว่าเราจะใช้อารมณ์มากแค่ไหน ดาวราหูเนี่ยคือดาวแห่งการยึดติดนะครับ ดาวแห่งความรุ่มหลงด้วย ส่วนดาวพฤหัสบดีเนี่ยคือดาวแห่งความยึดมั่นนะ ทั้งยึดติดทั้งยึดมั่นเลยทีนี้ มันเลยทำให้เรามีความรู้สึกที่อีกฝ่ายหนึ่งก็สุดโต่งไปในทางความแบบถูกต้อง อีกฝ่ายหนึ่งก็แบบดิ้นสุดทางเลยนะครับ ไปอีกทางหนึ่ง ทางโลกเลยทีเนี้ย มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าสองขั้วมาเจอกัน ทำให้ความรักความสัมพันธ์มันดูแบบไม่ลงตัวไง อ่า นะครับ บางคนก็อาจจะมีแบบอย่างสมมติว่าเราต้องการเคลียร์ความชัดเจนนะ เพราะว่า เอ่อ ฉันต้องการแบบความถูกต้องแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ย ตามดาวพฤหัสบดีคือเลขห้า ส่วนดาวราหูคือทางโลก อันนั้นเขาก็บอกว่าไม่เห็นจะเป็นไรเลย เราก็แค่คุยกันไม่ได้คบกันจริงๆอะไรแบบเนี้ย หรือบางคนก็อยากให้อยู่กันแบบสามคนไปเลยอะไรแบบเนี้ย โอ้โห คือแบบคิดได้ไงอ่ะ ทำให้ความรักความสัมพันธ์แบบ เออ ถ้าคุณจะไม่จริงใจคุณก็ไปเลือกคนที่เขาไม่จริงใจเหมือนกับตัวคุณดีกว่า ถ้าเกิดเราจะจริงใจเราก็ไม่ควรที่จะเป็นตัวเลือกของเขา ถูกไหมครับ เพราะอุดมการณ์ความคิดของเรากับเขาไม่เหมือนกัน ถ้าเราไม่อยากเป็นตัวเลือกคุณอย่าเสียเวลาที่จะคุยกับเขามากเกินไป ถ้าตัดสินใจแล้วชัวร์แล้วว่าเขาคงไม่เลือกเราหรอก เราก็ควรจะต้อง move on เพราะว่าอะไรครับ อย่างที่บอก ถ้าเขาอยากจะได้สามคนก็ให้เขาไปหาคนที่เขา เอ่อ ไม่จริงจังเหมือนกันน่ะ อืม นะครับ ไปในทางนั้นเหมือนกันซะ เพราะเราจริงจัง เราอยากได้คนที่จริงใจ เราอยากได้คนที่ดี อยากได้คนที่เป็นแบบ เป็นพ่อของลูก เป็นแม่ของลูกอะ ไม่ได้อยากจะได้คนแค่แบบมาสนุก แล้วก็ เอ่อ ไม่ผูกมัด ไม่ผูกพัน มันไม่ใช่แบบนั้นน่ะเนาะ เออ แล้วเราจะแบบ แบบแบ่งความรักให้กับคนอื่นน่ะ ถ้าคุณยอมได้ก็เรื่องของคุณ คุณก็โอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณยอมไม่ได้ อันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องหันกลับมารักตัวเอง แล้วก็ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างไปซะนะ ให้เราพยายามแบบ move on ไปข้างหน้า แล้วเราจะมีแนวทิศทางที่ดี แล้วอะไรที่มันเป็นอุปสรรคในเรื่องของความรู้สึกที่เราขัดขวางความ move on เนี่ย บางคนอาจจะหวังไว้กับเขามากเกินไปยังทำใจไม่ได้เนี่ย ให้เราค่อยๆปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิด พยายามหาจุดกึ่งกลางบาลานซ์ของตัวเองให้ได้ ถ้าเขาตอบโจทย์ในสิ่งที่เราเป็นไม่ได้ อย่าเสียเวลานะครับ เพราะ เอ่อ ยังไงเราก็เปลี่ยนแปลงอะไรเขาไม่ได้ ถูกไหม ถ้าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้เท่าไหร่นะ เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเขาได้มากเท่านั้นน่ะ ถ้าเรา move on กับความคิดของเราไม่ได้เท่าไหร่ เราก็ต้องให้นึกไว้เลยว่าเราจะต้องลำบากกว่าเดิมอีกเป็นสองเท่าที่เราจะเปลี่ยนแปลงให้เขามาชอบเราบอกไว้เลยนะครับ ถ้าเราตัดใจมันยังง่ายกว่า ดังนั้นบอกเลยว่าใครยังตัดใจไม่ได้เนี่ย ถ้าคุณจะรอเขาเนี่ย คุณจะต้องเจ็บปวดกว่าสิ่งที่คุณ ยอมที่จะตัดใจเนี่ยมากเป็นสองเท่า อันนี้คือฝากไว้สำหรับใครที่เลือกที่จะยังจมอยู่กับความรู้สึกนะครับ ที่ยังไม่ปล่อยวางเนาะ โอเค ก็บอกไว้ประมาณนี้ บุญวาสนากรรมเป็นของคุณที่คุณจะเลือกนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ